ฉันมีทางเลือกให้นาย ขอร้อง ขอร้อง อย่าทำร้ายผม
I am nothing without. Pretend I know my thoughts can't live with them. I am nothing without a man. I know my faults, but
ฮัลโหล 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 test test สวัสดีทุกคนนะครับผม เอ่อ วันนี้เรามาเปลี่ยนเกมกันนะ มาอยู่กับเกม DayZ Standalone นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟไทยนะครับ เป็นเซิร์ฟของ เอ่อ M2P นะครับ Studio ซึ่งผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับ หลายๆคนนะครับคงจะเบื่อกับ จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม นะครับผม ก็เลยมาเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็น น้องผู้หญิงคนสวยนะครับผม ซึ่งผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับผม ก็ดูๆกัน ตอนนี้นะครับ เอ่อ เราอยู่ที่เมือง อืม อะไรวะเนี่ย สเวต สเวต สเวตยักษ์ อะไรอะ สเวตยักษ์ อ๋อ โทษ โทษทีนะครับ โทษทีลืม ไม่ดูชื่อเมือง ซึ่งเกมนี้ครับ เห็นปะนั่นคืออะไร นั่นคือซอมบี้ มันมีซอมบี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ซอมบี้ว่าน่ากลัวแล้วนะครับ คือในเซิร์ฟนี้ครับ คือคนน่ากลัวกว่าเยอะเลยนะครับผม เราก็ใส่หมวก ปึ๊บ อ้าว อะไรวะเนี่ย อ๋อ หมวกพังนะครับผม รู้สึกว่าจะตี ตีเข้าหัวเมื่อกี้ หมวกพังเลยนะครับ เอ่อ มา part แรกนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม เอ่อ เป็น อี พี หนึ่งเลยนะครับ คือเป็น เป็น part แรกเลย ซึ่ง part นี้เราก็จะฟาร์มกันไปก่อนนะครับ ผม อาจจะ lag ๆอยู่นะครับ คืออันนี้อยู่ในเมืองใหญ่นะครับ lag เป็นธรรมดา คอมไม่ได้ คอมไม่ดีนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ฟาร์มมาสักพักนึงละ ก็ว่าจะย้ายเมืองไปที่เมือง เอ่อ ครับ ทูโรโวนะครับ ใช่เปล่า อ่านถูกเปล่า แล้วก็จะผ่านเส้นทางของ เอ่อ ทาง เป็น เป็นค่ายทหารนะครับ คือตรงนี้เป็นค่ายทหาร คือมันมีพวกของมีอาวุธเยอะ อุ๊ย อะไรอะไอ้ลุง ไอ้ลุง ลุงเหรอ มานี่ ขอฟาดสักทีนึงโป๊ะ น็อกนะครับ น็อก ซึ่งเกมนี้นะครับ การเอาชีวิตรอดนะครับ จะ hardcore กว่าชาวบ้านเขานะครับ คือแม่งจะเล่นยากกว่าชาวบ้านเขานะครับ ข้างหน้ามีซอมบี้อยู่หนึ่งตัว ผมไม่คิดว่าควร เอ้ย คือ เจ้านี่มีกระเป๋าใหญ่ ก็ ขอฟาดสักทีนึงแล้วกัน ขอโทษ ผมขอโทษ อืม กี่ช่องวะเนี่ย หกสิบสามช่อง เจ้า เจ้ากระเป๋านี้นะครับ รู้สึกว่าจะดีกว่าเยอะเลย สีมันอาจจะแป่นไปหน่อยนะครับ บรรยากาศก็อาจจะหลอนๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้ตัวละครผมหิวละ เอ่อ ผมมี มีอะไรบ้างวะเนี่ย ผมมีแอปเปิลนะครับ ซึ่ง แอปเปิลเนี่ย คือมัน สามารถหาได้จาก เอ่อ ตามต้นไม้นะครับผม นี่ เอ้ย ไม่ใช่ต้นนี้ดิ ก็ตามต้นไม้แอปเปิลนะครับ ต้นแอปเปิล แล้วก็ตาม พวกอาหารเนี่ย อย่างอันนี้ก็มันจะกินได้อยู่ได้นานหน่อยนะครับ กินได้หลายที สวบ สวบเข้าไป การเดินทางของเธอและฉันคือการเรียนรู้ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ มา แดกไว้ โอ้ย แดกไปเยอะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอ้วน ไม่เอา ก็กินน้ำ ซูดน้ำเข้าไป ซึ่งบรรยากาศนะครับ ทำมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับผม ดูสิ ดู บรรยากาศดีมากครับ สำหรับคนชอบเสพบรรยากาศ น้ำนะครับ เอ่อ พวกขวดน้ำงี้นะครับ คือเราสามารถเอาไปกรอกต่อได้นะครับ สามารถเอาไปกรอกต่อได้เลย วิ ท้องไส้ปั่นป่วน เวละ รู้สึกว่า ท้องไส้มันปั่นป่วนนะ เออ ไอ้เหี้ยนี่วิตามินซี ไป เราไปกันดีกว่า หายละ สถานะข้างล่างนะครับ คือรูปที่เป็นรูปขวดน้ำนะครับ ก็จะเป็นสถานะน้ำ น้ำในตัวเรานะครับ ว่า เออ มันหิวหรือไม่หิวนะครับ ถ้ามันเป็น ขึ้นอย่างนั้นนะครับ ก็คือ น้ำมันเพิ่มนะครับ
ทูโลโว่
เห็นนะ
สิบห้านาฬิกา
แต่ถ้า
สี่สิบสี่นาที
มันลดก็คือ เราหิวนะครับ หิว เอ่อ ส่วนใน ในด้านของ เอ่อ รูปแอปเปิลนะครับ รูปแอปเปิลก็คืออาหารเลยครับ อาหารทั่วไปเลย ซึ่งถ้า ถ้าอาหารมันลดนะครับ ก็คือมันลด ถ้ามันเพิ่มก็คือมันเพิ่ม ถ้ามันลดนี่คือพวกมึงนี่คือต้อง ต้องหาอาหารแดกเลยครับ ซึ่ง มันไม่ดีครับ ถ้ามึงขาดอาหารบ่อย แต่ละตัวละครครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เอ่อ การหิวน้ำหรือ อะไรพวกนี้นะครับ เอ้าไอ้เหี้ย วิ่งเลย พูดเพลินนะครับ ซึ่ง ไอตัว เอ่อ ไอที่เป็นประหลอดนะ ก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูง อุณหภูมิต่ำนะครับ แล้วก็ หยดน้ำนะครับ ก็คือหลอดเลือด เลือดในตัวเราครับ มีเท่าไหร่ แล้วก็ ไอ้ ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ ก็เหมือนคู่ๆกันนะ เวลาเลือดไหลก็คือไอ้ตรงหยดน้ำมันจะลดนะครับ ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ ค่ายทหารนะครับ ค่ายทหารที่ไหนเอ่ย ค่ายทหารที่ ทูโลโวนะครับ ใช่เปล่า อ่าน อ่านไม่ถูกขออภัยนะครับ โง่อังกฤษนะฮะ โทษที ทูโลโว military สิบหกนาฬิกา stop เขาบอกให้หยุดนะครับ แต่เราไม่หยุดนะครับ โอ้ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เราไม่อยากเข้าไปบวกมัน แต่มันก็เข้ามาบวกเรา ฟาดไปทีนึง ฟึบ กิ้ง เฮ้ย ผมก็ได้ยินเสียงอีกรอบนึง มันอยู่กันสอง สามตัวนะครับ ซึ่งเข้าไป อาจ ไม่ดีแน่ ถ้าเราเข้าไป ดูสิผมเจออะไร ว้าว ผมเจอ กระสุนใช่ไหม น่าจะกระสุน แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นทางด้านของ Mac นะครับ ของ เอส จี ห้า เค ไป ซึ่งผมจะมาหาทั้งปืนนะครับ หาทั้งยา ดูซิว่าจะมียาหรือเปล่า เออ ไม่ตายเถอะเอ้ย อุ้ย ผมโดนกัดนะครับ สามหนึ่งกูให้หมด สามหนึ่งกูให้หมด กูไม่ได้กลัว ฉันรู้ว่านายควบคุมไม่ได้ แต่นี่คือการเอาตัวรอด ไป ดูต่อกันดีกว่า คนพวกนี้น่าสงสารนะครับ อุ้ย ผมเจอ อันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า กระสุน รู้สึกว่าจะโล่งเลยนะครับ อุ๊ย เสียงอะไรเอ่ย มานี่สิ อุ๊ย ผม ผมเจอปืนนะครับ เออเป็นทางด้านของปืน เออเอ้ย มีกระสุนด้วย อู้ เยี่ยม เป็นทางด้านของ เอส จี ห้า เค อุ้ย เมื่อกี้เราเจอ เราเจอปืนมันนี่มา เอ้ย เราเจอกระสุนมันใช่ไหม จำไม่ผิด อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ช่างมัน ใจหนึ่งเราอยากเลี่ยงกับพวกซอมบี้ให้มากที่สุดนะครับ คนพวกนี้ควบคุมกันไม่ได้นะครับ เราอาจจะโดนกัด แต่ ไม่เป็นไร ไหนๆจะมาแล้วก็มาขอลองเชิญหน่อยเถอะ อุ้ย อืดต่อ อืดต่อ ซึ่ง บางอย่างที่น่ากลัวกว่าซอมบี้นั่นก็คือมนุษย์นะครับ คือมนุษย์จะน่ากลัวกว่าซอมบี้ ในโลกนี้ครับ เออเราไม่ เราไม่สามารถทราบได้ครับว่าใครเป็นคนดี ใครเป็นคนเลวนะครับ ต่างคนต่างเอาชีวิตรอดนะครับ รวมไปทั้งผมนะครับ ผมก็เอาชีวิตรอดของผม อะไรเนี่ย รถพังๆ อุ้ย ข้างในมีอาหารนะครับ รู้สึก ว้าว เป็นอาหารกระป๋องนะครับ ซึ่ง เอ่อ พวก กระป๋องนะครับ ถ้า อ้าว อะไรวะเนี่ย บั๊ก พวกกระป๋องนะครับ ถ้าเรา เอ่อ ถ้าเราอยากจะกินนะครับ คือเราต้องมีอย่างแรกนะครับ ก็คือ มีมีดอะไรหรืออะไรก็ได้ครับ ที่แข็งๆนะครับ ที่สามารถเปิดกระป๋องได้ เช่น ขวาน หรือมีดไนฟ์ทั่วๆไปนะครับ หรืออะไรที่มันคมๆ หลังจากที่เราห่างหายกันไป เอ่อ ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ครับ เอ่อ ได้ข่าวว่ามี โควิดกลับมาระบาดอีกรอบนึงครับ เอ่อ ทุกคนก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับผม อืม ว้าว ลืมไปนะครับ เอ่อ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผม เอ่อ Merry Christmas นะครับ ซึ่ง เอ่อ เมื่อ เมื่อวานนะครับ เป็น เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ถ้า ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้นะครับ ก็คือ เป็นเมื่อวานนะครับ ซึ่งขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งคนที่ดูผม แล้วก็ อาจจะไม่ได้ดูก็ตามนะครับ ขอให้ ทุกคนนะครับ มีความสุขทุกคนนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ ไป อุ๊ย กี้อาจจะกระตุกหน่อยนะครับ generate ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง ทูโลโวนะครับ เมืองนี้ อุ๊ย ทูโลโว สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาที ว้าว อุ๊ย ทุกคนเราเจอของดีนะครับ นี่ ค้อน อุ๊ย อะไรอะ ที่นี่นะครับ รู้สึกว่าจะมีคนฟาร์มไปแล้วนะครับ มั้งนะ ว่าเราเจอ เจอกับเสื้อ แต่เราไม่สนใจนะครับ เพราะเรามีเสื้อทหาร ทหารไม่ใช่ทหารอะไร วันนี้ อุ๊ย ขอโทษ ผมขอโทษที่ผมต้องทำ อุ๊ย แต่เพื่อความอยู่รอดนะครับ อุ๊ย หมวกสวยดีนี่ ยายป้า ปึ๊บ อะไรอ่ะ ช่างมันนะครับ อืม อ่า อ้าว ขอใส่หน่อยเมื่อกี้มั้ง ฟึบ ว้าว อ้าว หาย ไป ว้าว เราเจอหมวกกันน็อกนะครับ เยี่ยม เป็นอะไรที่ต้องการมาก หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกนี่สำคัญมากเลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ เวลาถ้าคุณโดนยิง หรือโดนซอมบี้ข่วนหรือซอมบี้ต่อยมา ซึ่งเจ้าหมวกกันน็อกอะจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ สามารถกันน็อกได้ อ่า เดี๋ยวเราต้องถอดนี้ออกก่อน ว้าว สวยดีนี่ แล้วก็ อ้าว อะไรวะเนี่ย หน้ากากกันแก๊สเราหาย เยี่ยม แล้วก็เอาปืนใส่เข้ามา บรรยากาศเกมนี้ครับ ก็จะหลอนๆหน่อยนะครับอะไรเอ่ย ไม่มี เกิดอะไรขึ้น ไหนๆเซิร์ฟ เมื่อกี้เซิร์ฟมันหลุดไปชั่วคราวนะครับ อาจจะปิดชั่วคราวก็ สวัสดีทุกคนครับผม ผม Guydoge ครับ ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ก็ คนชื่อกายทุกคนมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นในประเทศไทย มีผมคนเดียวที่ชื่อ Guydoge สวัสดีครับ